ยวสาเหตุที่เขาโตช้า ทีนี้เราจะมาช่วยให้เขาทำยังไงให้เขาโตเร็วนะคะ โตเร็วแล้วก็พร้อมที่จะขายได้เร็วๆนะคะ ก็คือสวัสดีค่ะทุกคน สวนสวยด้วยมือเรานะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ดูแลลูกของต้นเลมอนไลม์ยังไงนะคะ ให้เขาเจริญเติบโตเร็วนะคะ จากที่เขาแทงไหลออกมาแล้วเนี่ย บางทีเขาก็เจริญเติบโตช้านะคะ เป็นสาเหตุมาจากอะไรนะคะ แล้วเราทำยังไงให้เขาเจริญเติบโตได้รวดเร็ว พร้อมที่จะ เอาไปขายได้ทำเงินให้เราได้อย่างเร็วๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่ค่ะบอนเลมอนไลม์นะคะ มีความสวยงามนะคะ มีความสวยงามน่ารักมากๆค่ะ ตรงใบนะคะ ตรงใบเขาเนี่ยค่ะ นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปหัวใจ มีพื้นเขียวเข้มตัดกับลายสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ นี่คือยอดใหม่ของเขานะคะ ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ใบใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ต้นนี้ปลูกมาประมาณ 2-3 เดือนประมาณนี้ค่ะ เราตัดไหลขายบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเลมอนไลม์นี่เขาจะให้ลูกบ่อย ให้ลูกบ่อย ให้ลูกเยอะนะคะ ลูกดกมากเลยค่ะ ถ้าเราดูแลเขาดีๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือจากการที่เราดูแลเขานะคะ เขาก็จะสวยงามใหญ่โตเป็นไหลที่สวยงามโตไวแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นไหลที่ แบบโตช้าค่ะ สาเหตุที่เขาโตช้าเพราะว่านะคะ เขาคือได้รับน้ำเลี้ยงจากต้นแม่อย่างเดียวนะคะ เขาคือได้รับน้ำเลี้ยงจากต้นแม่อย่างเดียว สาเหตุที่เขาโตช้า ทีนี้เราจะมาช่วยให้เขาทำยังไงให้เขาโตเร็วนะคะ โตเร็วแล้วก็พร้อมที่จะขายได้เร็วๆนะคะ ก็คือตามข้อเขาเนี่ยค่ะ ตามข้อของไหลของเลมอนไลม์นะคะ เขาจะมี นี่ค่ะ ตรงข้อเขาจะมีตัวปุ่มๆอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนว่าตัวที่เขาพร้อมจะ เป็นรากนะคะ นี่พร้อมจะเป็นรากเดินออกเดินลงไปดูดอาหารนะคะ แล้วก็ตามข้อตามปล้องไหลนะคะ เขาก็จะมีเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นปุ่มเล็กๆแบบนี้นะคะ เรื่อยมาเต็มมา เรื่อยมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งนะคะ แต่ยังอยู่ในกาบเขาอยู่นะคะ ยังอยู่ในตัวกาบเขาอยู่ วิธีการก็คือทำง่ายๆเลยค่ะ วิธีที่บ้านเราทำนะคะ ก็คือแค่กดไหลของเขาเนี่ยค่ะ กดไหลคือเราแหวกดินตรงที่ไหลเขาออกมานี่ค่ะ แล้วก็กดลงไปแบบนี้นะคะ ให้เขาอยู่ใต้ดินนะคะ พอเขาอยู่ใต้ดินปุ๊บตรงนี้นะคะ ตรงข้อตรงลำต้นตรงป้องไหลเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นรากงอกออกมานะคะ เป็นรากงอกออกมาแล้วก็ช่วยดูดน้ำเลี้ยงมาส่งให้ตรงนี้นะคะ ตรงปลายไหลนี่เจริญเติบโตเร็วนะคะ เพื่อนๆลองทำดูเลยนะคะ นี่ทำแบบนี้ได้ผลมากๆเลยค่ะ เพราะว่าลักษณะการแทงไหลของต้นเลมอนไลม์นะคะ เขาจะแทงขึ้นมาแล้วก็ลอยไปตามพื้นนะคะ ลอยขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะ เขาจะไม่มุดลงไปใต้พื้นแล้วเขาค่อยแทงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาจะแทงยอดขึ้นมาจากโคน จากโคนต้นแม่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ลอยขึ้นมาข้างบนแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเขาจะแทงยอดลอยขึ้นมาข้างบน ซึ่งต้นไหลเขาจะไม่สามารถหา ปล่อยเดินรากแล้วก็สามารถดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ดูดน้ำเลี้ยงเพื่อที่จะมาเลี้ยงตัวเขา
เป็นการช่วยดูดน้ำเลี้ยงเพื่อที่จะมาเลี้ยงปลายไหลอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แทงขึ้นมาไหลไหนก็คือจะโผล่มา ส่วนต้นนี้นะคะ ก็คือเราได้ทำการ เขาแทงไหลขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็กดเขาไปแล้วค่ะ กดเขาลงไปเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาเจริญเติบโตเร็วมาก เพราะว่าเขาช่วยกันดูดนะคะ ได้น้ำเลี้ยงจากต้นแม่ด้วย แล้วก็ได้น้ำเลี้ยงจากตัวเขาเองที่เขาช่วยกันหานะคะ เขาก็จะโตเร็วนะคะ เห็นไหม ไหลนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่เรากดเขาไว้นะคะ ไม่ต้องลึกนะคะ กดลงไป แล้วก็หาอะไรกลบไว้นะคะ หาดินหาอะไรกลบไว้บางๆนะคะ นี่ค่ะ คือวิธีการ เรากดเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาดินในกระถางเขาเนี่ยค่ะ กลบไว้แบบนี้นะคะ ให้แค่ปลายไหลแบบนี้นะคะ โผล่ขึ้นมา แล้วแค่วันสองวันเท่านั้นนะคะ คือถ้าเขาเจอดินเจอน้ำนะคะ เดี๋ยวเขางอกรากนะคะ แล้วก็ช่วยต้นแม่ดูดน้ำเลี้ยงมาตรงปลายไหลเขานะคะ รับรองค่ะ ประมาณอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเห็นความเจริญเติบโตที่แตกต่างมากๆเลยนะคะ กับการที่ปล่อยให้เขาลอยอยู่บนกระถางแบบนี้นะคะ คือไม่มี การเจริญเติบโตนี่จะช้าเห็นไหมคะ ไหล อันนี้ก็คือเขาแทงไหลมาได้นานแล้วนะคะ ประมาณเราปล่อยมาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ เราก็ไม่มีเวลาดูต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้นี่เห็นไหมคะ เขาจะแทงไหลมาแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ให้ดูนะคะ ที่เราเคยทำไว้ นี่ค่ะ เรากลบดินเห็นไหมคะรากเขาก็จะออกมางอกมาเต็มเลยนะคะ ถ้าพอเราตัดไหลนี้ไปปุ๊บนะคะ ตามข้อนี้นะคะ เขาก็สามารถหาน้ำเลี้ยง แล้วก็สามารถแทงไหลออกมาได้แบบนี้อีกค่ะ นี่เขาจะมีข้อนะคะ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เขาจะมีข้อเป็นป้องเป็นป้องแบบนี้นะคะ ถ้าเราตัดตรงนี้ไปไหลนี้ไปขายนะคะ แล้วเขาก็สามารถจะมีแทงไหลใหม่ได้นะคะ แล้วเขาก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทางหนึ่งนะคะ คือดูดน้ำเลี้ยงช่วยต้นแม่นะคะ เรามีแค่หน้าที่นะคะ ใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ยบำรุงให้เขานะคะ แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตงอกงาม แล้วก็ แทงไหลแทงหน่อนะคะ สามารถทำรายได้ให้เราได้บ่อยๆแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เคล็ดลับง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สวนสวยด้วยมือเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีเคล็ดลับอะไรดีๆมาบอก ที่เราใช้กันอยู่ในสวนนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองเอาไปทำทดลองใช้ที่สวนของตัวเองบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ